สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะพาเพื่อนๆออกมาชมบรรยากาศนะคะ บรรยากาศวันนี้นะคะให้ดูนะคะ บรรยากาศก็วันนี้ก็ขมุกขมัวนะคะไม่มีแดดนะคะ ท้องฟ้ามีเมฆเป็นส่วนมากนะคะ ท้องฟ้าขมุกขมัวเหมือนกับชีวิตคนเราเลยนะคะ เพื่อนๆ นะคะ ชื่อแป๊วนะคะอยู่ที่ประเทศเยอรมันนะคะมา15 ปี 15-16 ปีแล้วค่ะ นะคะจะมาเล่าชีวิตให้เพื่อนๆฟังว่าทำไมถึงมาอยู่ที่ประเทศเยอรมันแล้วเริ่มต้นยังไงทำไมจึงคิดที่จะมาอยู่ที่ประเทศเยอรมันได้ผัว หรือมีแฟนเป็นคนต่างชาติ ประเทศเยอรมันทำไมถึงไม่ แต่งงานและมีสามีเป็นคนไทยนะคะ คือเพื่อนๆคะแป๊วขอเท้าฟาร์มสักนิดนะคะว่าแป๊วเคยแต่งงานกับผู้ชายไทย มาแล้วนะคะ แต่งงานกับผู้ชายไทยมาแล้ว ครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ได้แต่งงานกับ คนไต้หวันครั้งหนึ่งนะคะ แล้วทั้งสองครั้งนะคะชีวิตแป๊วก็ไม่ประสบความสำเร็จเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะคะ เป็นอะไรที่ทรหดแล้วก็ เป็นอะไรที่ลำบากสาหัสสากรรจ์เลยนะคะในชีวิต แต่งงานสองครั้งที่ผ่านมานะคะก็เลยมีความคิดว่า เรา ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต สองครั้งที่ผ่านมาก็เลย น่าจะลองแต่งงานกับ หรือหาแฟนเป็นคนชาวต่างชาติชาวยุโรปอีกสักครั้งหนึ่งดูนะคะว่าชีวิตจะ ประสบความสำเร็จหรือไม่นะคะ และแล้วความฝัน ในครั้งนั้นก็เป็นความจริงนะคะได้แต่งงานกับผู้ชาย ชาวเยอรมนีนะคะซึ่งเป็นสามีคนปัจจุบันนะคะซึ่งอยู่ด้วยกันมาก็ ประมาณ 15-16 ปีแล้วค่ะ 15-16 ปีเห็นจะได้นะคะมีลูกสาวหนึ่งคนนะคะ มีลูกสาวหนึ่งคนนะคะตอนนี้ลูกสาวก็อายุ13 ปีแล้วนะคะเริ่มจะโตเป็นสาวแล้วค่ะ โอเคนะคะเพื่อนๆเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะว่า สาเหตุอะไรทำไมแป๊วถึงได้ คิดที่จะแต่งงานกับผู้ชายชาวต่างชาติคนเยอรมันนะคะ คือแป๊วเคยมีแฟนเป็น คนไทยนะคะเป็นคนไทย ซึ่งผู้ชายไทยคนนี้ เจอกันตอนอายุ18นะคะตอนอายุ18ตอนนั้น ก็คือความคิดเด็กๆนะเนาะความคิดเด็กๆของเรานะเนาะไม่ได้คิดอะไรว่า ชีวิตจะ ออกมาสวยงามหรือจะออกมาแบบ แบบล้มเหลวอันนี้เราไม่ได้คิดถึงตอนนั้นเนาะเราคิดแต่ว่า เรามีความรักเราก็แต่งงาน แยกครอบครัวออกมาจากพ่อจากแม่อะไรประมาณนี้นะคะ คือ บอกก่อนเลยนะคะว่าผู้ชาย คนไทยผู้ชายไทย สามีคนไทยของแป๊วนะคะเขาอายุมากกว่านะคะรอบหนึ่ง12 ปีนะคะเราเกิดห่างกัน12 ปีนะคะเขาค่อนข้างที่จะ เรียนรู้ประสบการณ์การมีครอบครัวหรือการใช้ชีวิตมากกว่าเรานะคะ ส่วนเราเป็นเด็กนะคะเราไม่มีประสบการณ์ด้านนั้นนะคะเป็นเด็กเราก็ ไม่ได้คิดอะไรมากนะคะพอหลังจากแต่งงาน อยู่กินกับเขามาคือขอบอกก่อนเลยนะว่าผู้ชายคนนี้เขาค่อนข้างที่จะมีฐานะดีกว่าเรานะคะเพราะว่า เราเป็นลูกชาวนานะคะหาเช้ากินค่ำแต่ผู้ชายคนนี้เขาก็มีสมบัตินิดหน่อยนะคะคือเขาก็มีที่มีนาเป็นของตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะเราก็คิดว่าถ้าเราแต่งงานกับเขาแล้วเราก็จะ สุขสบาย ขึ้นมาบ้างนะคะ แต่ว่า สิ่งที่เราคิดไว้มันก็ไม่เป็นความจริงนะคะทุกคน มันก็ไม่เป็นความจริงอย่างที่เราคิดนะคะเพราะว่า พ่อแม่พี่น้องของเขาก็ไม่ชอบเรานะคะเพราะว่าเราเป็น เด็ก เป็นเด็กที่ พ่อแม่หาเช้ากินค่ำนะคะทุกคน คือ บางวันเราก็ได้กินอิ่มสามมื้อบางวันเราก็ไม่ได้กินอิ่มสามมื้อนะคะบ้านเราก็ไม่มีอยู่นะคะที่เราก็ไม่มีนะคะเราต้องอาศัยเขาอยู่แต่ก่อนนั้นพ่อกับแม่ต้องอาศัย ลุงกับป้านะคะปลูกบ้านอยู่นะคะ ที่ปลูกบ้านอยู่นะคะเราไม่มีที่เป็นของตัวเองนะคะ แล้ว พออยู่กับแฟนมาตอนใหม่ๆก็เขาก็ดีเขาก็ ก็ดีนะคะก็อยู่ด้วยกันเหมือนผัวเมีย ฉันสามีภรรยากันแบบทั่วไปเนี่ยค่ะเพียงแต่ว่าพ่อแม่พี่น้องเขาไม่ชอบเราแล้วเขาก็ไม่นับถือเราสักเท่าไหร่นะคะ คือน้องสาวเขานี่ค่อนข้างจะเกลียดเราเลยนะคะเพราะว่าเขาไม่ ได้เน้นเขาไม่นับถือว่าเราเป็นพี่สะใภ้นะคะเวลาเขาเรียกหรือเขาอยากจะได้อะไรที่บ้านเขาก็ มาหยิบจับเอาโดยที่เขาไม่เห็นหัวเรานะคะบอกง่ายๆว่าเขาไม่เห็นหัวเราเขาไม่เห็นเราอยู่ในสายตาพูดง่ายๆนะคะ <coughs> แล้วก็อยู่กับเขาอย่างนี้มา มาปีแรกปีสองก็ โอเคแต่ว่าก็ลำบากเลยค่ะเพราะว่าเราต้องทำไร่ทำนานะคะ คือเราก็ช่วยเขาทำไร่ทำนาทำสวนตามปกติเพราะเขามีที่มีนาเยอะเป็นของตัวเองนะคะ แต่ว่าลำบากค่ะลำบากมากลำบากมากจริงๆเขาใช้เราแบบ เราก็ผู้หญิงตัวเล็กๆเนาะแล้วเราตอนนั้นเราก็เพิ่งจะ18 19 20อะไรประมาณนี้นะคะเรา แป๊วจะต้องทำสวน จะต้องทำนา แล้วก็ต้องพอเลิกจากนาเราก็ไป รับจ้างทำงานโรงงานนะคะเพราะว่าบ้านแป๊วอยู่แปดริ้วนะคะแปดริ้วก็จะมีพวกงานโรงงานหรือ โรงงานอุตสาหกรรมเยอะนะคะ ก็จะไปแบบนี้นะคะส่วน พ่อแม่ เราก็ หาเช้ากินค่ำต่อไปนะคะ ตอนนั้นก็ยอมรับว่าไม่ได้ช่วยพ่อแม่อะไรมากนะคะเพราะว่ามีแฟนแล้วเขา ค่อนข้างที่จะ เห็นแก่ตัวเองมาก มากไปหน่อยนะคะ เชื่อไหมคะเพื่อนๆว่าเขามีสวนมันนะคะอยู่ในป่านะคะอยู่ในดงนะคะ อยู่ในป่าในดงนะ ในดงซึ่งสมัยก่อนนี้มันจะเป็นป่ามันที่เราสามารถไปมีเป็นที่ที่เราสามารถที่ จะไปทำการเกษตรได้นะคะแต่ว่าเป็นที่ของรัฐบาลนะคะเพียงแต่ว่าเราไปทำการเกษตรเฉยๆนะคะไปปลูกมันปลูกอ้อยปลูกอะไรอย่างนี้เราสามารถไปทำได้นะคะเขาก็พาเราไปทำตรงนั้นลำบากมากค่ะเพื่อนๆลำบากแต่เราก็ทนนะคะลำบาก พอหลังจากนั้น ก็ฤดูการเก็บเกี่ยวก็เก็บเกี่ยวเก็บหอมรอมริบก็เริ่มที่จะ มีเงินมีทองขึ้นมาบ้างนะคะหลังจากอยู่กับเขามาได้ประมาณ ปี2ปีผ่านไปนะก็ เริ่มสร้างครอบครัวด้วยกันนะคะมีเริ่มที่จะปลูกบ้าน เริ่มที่จะ มีรถ แต่ก่อนที่จะมีนะคะ ลำบากค่ะลำบากมากมีมอเตอร์ไซค์คันเดียวนะคะที่เราเอาไป เอาใช้ ขนส่ง ในการใช้งานนะคะ ก็ขุดมัน ปีแรกปีสองอะไรประมาณอย่างนี้นะคะก็พอจะได้มีเงินเก็บหอมรอมริบนะคะแต่แล้วและแล้วนะคะเพื่อนๆ ทุกอย่างก็ไม่ได้เป็นไปตามที่ ความฝันที่เราฝันไว้ว่าจะสร้างครอบครัวกัน อย่างมีความสุขนะคะ พอหลังจาก2 ปีผ่านไปผู้ชายก็เริ่มเปลี่ยนไปนะคะเพื่อนๆผู้ชายก็เริ่มเปลี่ยนไป เขาก็เริ่มเปลี่ยน เริ่มโกหกเราแต่ว่าความที่เราเชื่อใจเขาเราไม่ ได้ระแวงเขานะคะเราไม่ได้ระแวงเขาตรงนั้นนะคะเขาเอาไปทิ้งไว้ในป่านะคะในป่ามันนะคะ คือสวนที่เราไปทำนะคะก็จะปลูกบ้านไว้หลังเล็กๆหลังหนึ่งสำหรับอยู่นะคะสำหรับที่เราไปแล้วเราก็ ใช้เป็นที่พักอาศัยนะคะเขาเอาเราไปปล่อยทิ้งไว้ในนั้นนะคะ แล้วเขาก็โกหกเราว่า เขาจะกลับบ้าน ไปหาเงิน มาใช้จ่ายนะคะ คือเราไม่มีตังค์นะคะเขาก็ บอกเราอย่างนั้นนะคะ คือผู้ชายบอกเราอย่างนั้นนะคะเราก็เชื่อนะคะเขาก็ปล่อยให้เราอยู่ นะคะคนเดียวนะคะแต่จริงๆแล้วแถวนั้นก็ไม่มีบ้านคนนะคะเพื่อนๆไม่มีบ้านคนนะคะเพราะว่า คนที่อยู่ในป่าในดงอย่างนั้นนะคะเขาก็จะอยู่ ที่ใครที่มันสวนใครสวนมันนะคะก็จะห่างกันประมาณครึ่งกิโลกิโลนึงเนี่ยนะถึงจะ มีบ้านคนอีกนะคะ ถึงจะมีบ้านคนอีก ไปเรื่อยๆนะคะก็อยู่กันแบบห่างๆนะคะ ทีนี้แป๊วก็นอนอยู่ที่บ้านหลังเล็กนั่นคนเดียวนะคะ คือกลัวค่ะกลัวสุดๆยอมรับว่ากลัวสุดๆเพราะเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับเราเนาะเพราะว่ามันเป็นแต่สวนนะคะเพื่อนๆ คือมันก็เป็นแต่สวนมันเนาะ แล้วทีนี้ เขาก็ปล่อยให้เราอยู่อย่างนั้นนะคะประมาณ3 คืน 4 คืนเขาก็กลับมา คือเขาก็ปล่อยเราอย่างนั้นประจำนะคะคือหลังจากครั้งแรกผ่านไปก็มีครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4อยู่อย่างนั้นนะคะโดยที่เราไม่นึกเอะใจอะไรเลยนะคะเพื่อนๆ แป๊วไม่ได้นึกเอะใจอะไรเลยเพราะว่า ไว้ใจเขานะคะ เพราะว่าแป๊วก็ไว้ใจเขาไม่ได้คิดไม่ได้คิดอะไรมากนะคะก็ไม่ได้คิดอะไรมาก แล้วเขาก็ ทำอย่างนั้นอยู่เรื่อยๆนะคะหลายปีมากเลยนะคะเขาก็ทิ้งเราไว้อย่างนั้นเรื่อยๆนะคะพอเรากลับมาอยู่บ้าน พอหลังจากนั้นรุ่นมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ราคาที่มันสูงมากนะคะแต่ราคาที่มันสูงแล้วก็ เศรษฐกิจเริ่มดีนะคะเศรษฐกิจเริ่มดีนะคะ เขาก็ชวนเราขายที่ในป่านะคะ ขายที่เราก็ขายที่ได้เงินมาก้อนหนึ่งนะคะ ได้เงินมาก้อนหนึ่งนะคะเราก็กลับมาอยู่บ้านนะคะ อยู่บ้านในตัวอำเภอนะคะก็เลิกจากการทำสวน เลิกจากการทำสวนนะคะตอนนั้นก็เราก็มีบ้าน มีรถเป็นของตัวเองแล้วนะคะ คือเริ่มมีฐานะที่ดีขึ้นนะคะ เริ่มที่มีฐานะที่ดีขึ้นนะคะ ทีนี้ พอกลับมาอยู่บ้าน เราถึงได้รู้ว่า ในสิ่งที่เขาทอดทิ้งเราให้เราอยู่ในป่าในดงคนเดียวนะคะ ก็คือการที่เขาไปมีคนอื่น เขาไปมีคนอื่นโดยที่เราไม่รู้ แป้วมาจับได้และรู้ทีหลังตอนที่ คือน้องเขยเขานะคะเริ่มเขาแย้มออกมานิดๆนะคะเขาไม่ได้บอกมาตามตรงนะคะเขาก็แย้มออกมานิดๆนะคะ เราก็เลย เริ่มจับตามองเขา เริ่มจับตาเขาจะโกหกเราว่า ไปนู่นนี่นั่นอะไรประมาณอย่างนี้นะคะน้องเขยก็บอกว่า เห็นพี่ไป นั่งอยู่แถวศูนย์การ อะไรศูนย์การค้าตรงนู้นตรงนี้อะไรเงี้ยเนี่ยเราก็เริ่มขับรถตามไปดูแล้วความจริงก็ปรากฏนะคะเขาก็มีติดผู้หญิงจริงๆแต่คนนี้ไม่ใช่คนแรกของเขานะคะเขาติดมาตั้งแต่ได้เราใหม่ๆแล้วค่ะแต่เราโง่นะคะเราไม่รู้ค่ะ เราไม่รู้เพราะแล้วเราก็ทำงานช่วยเขาเป็นงัวเป็นควายนะคะ ทำงานช่วยเขาเป็นงัวเป็นควายสร้างฐานะกับเขามานะคะ พอเราจับได้ว่าเขามีผู้หญิงนะคะเขาก็เลิกนะคะเขาก็เลิก พอเขาเลิกแล้วเป็นยังไงต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามต่อใน ตอนที่2นะคะเพื่อนๆเพราะว่าตอนนี้คลิปของเรายาวมากแล้วนะคะ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แป๊วด้วยนะคะเราไปต่อกัน ตอนที่2ในคลิปต่อไปเลยนะคะคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ